สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการที่เราจะยืดขาของเรานะคะ เวลาที่ถ่ายรูปเนาะเราจะดูแบบ มันดูสั้นๆนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะยืดขาเนาะหรือว่ายืดรูปภาพให้มันดูแบบเรียวขึ้นหรือว่าสูงขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มนะคะอันนี้จะเป็นของ iPhone นะคะนี่จะใช้สำหรับ iPhone เนาะ วิธีการก็ให้เราเข้าไปที่รูปภาพเลยนะคะ เราจะยืดขาตรงนี้นะคะ อยากได้ขาให้มันยาวขึ้นอีกนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวเรา ให้ไปที่แก้ไขนะคะ เสร็จแล้วให้ไปเลือกที่ crop ตัวนี้นะคะ ตัวข้างล่างนี้เนาะ crop และให้เลือกตัวนี้นะคะ อันที่2นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้เราเลื่อนแบบนี้นะคะ การเลื่อน กลับมาตรงนี้นะคะ หรือ ถ้าแบบนี้มันจะเป็นข้างบนนะคะ ข้างบนเนาะ เราก็เลื่อนกลับมาให้มันข้างล่างมันดูยืดๆนะคะ แล้วก็เลื่อนเข้าไปแบบนี้นะคะ ยืดๆไปเนาะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็เอาที่มันพอดีนะคะ ไม่ดูให้เวอร์ไปเนาะ นี่เราก็เอาสักประมาณนี้นะคะ ก็กดเสร็จสิ้นได้เลยเนาะ เราก็จะได้รูปที่ขามันยืดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ช่วย อาจจะไม่ได้ช่วยให้ปรับขายืดจริงๆนะคะ เพียงแค่มันไปปรับ มุมมองของ เหมือน iPhone 11 นะคะ ที่เขาถ่ายมาแล้วขาจะยาวๆนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ก็ไปบีบไปปรับให้ มุมของมันเนี่ยดูแบบ สูงขึ้นนั่นเองเนาะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ก็ไม่ต้องใช้แอปใดๆเพิ่มเติมนะคะ วิธีการยืดขาเนาะ สำหรับใครที่ไม่อยากจะแก้ไขเมื่อกี้นะคะ ก็สามารถแปลงกลับไปเป็นแบบเดิมได้นะคะ นี่ แปลงกลับไปเป็นต้นฉบับมันก็จะเป็นต้นฉบับแบบนี้นั่นเองเนาะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ เพื่อนๆก็เป็นเทคนิคที่จะช่วยให้รูปภาพของเราดูดีขึ้นเนาะ ก็สำหรับใครที่หาอยู่กันนะคะสำหรับวันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ